อ้าวมาดูนะครับ กลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์นะครับนะโอ้จำได้ไหมทบทวนวิชาการศึกษา พี ดี ซี เอ บุคคล หาดูพัดพ้น ต่อไปงานบริหารการเงินและสินทรัพย์ แบบเก่าครับ ทบวางทำมัดหารเมิน ทบทวนวางแผนทำอนุมัติบริหาร อันนี้ความเก่านะครับ แต่ถ้าตามพรบระเบียบพัสดุมีอันใหม่มาเดี๋ยวจะเจอนะครับ เก็บ ของเก่าอย่าเพิ่งจำครับ ดูเป็นพังๆไว้อ๋อนะครับ มีลงทุนมีนั่นมีนี่วิธีสังเกตนะครับอ่านะครับ อันนี้น่าออกเนาะ <laughs> ก็คือในเรื่องของทำแผนงบประมาณนะครับนะหาข้อมูลทำสวอตนะแล้วก็กำหนดทิศทางทำเป็นแผนปฏิบัติราชการ สี่ ปีนะครับ เอ็ม ที เอฟ คืออะไรนะครับนะ Medium Term Expenditure Framework Rolling Plan นะครับมันจะหมุนไปแต่ละปีนะครับไปข้างหน้า หนึ่ง ปีนะครับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง ตุลาของปีปัจจุบันถึง สามสิบ กันยาของปีถัดไป <laughs> และมาใหม่ล่าสุดอัปเดต ระบบงบประมาณแบบ เอ็กซ์ วาย แซด Causal Relationship หลักความสัมพันธ์เชิงเหตุผล ถ้าเขาถาม X คืออะไร โครงงานกิจกรรม Y แผนแม่บท Z ยุทธศาสตร์นะครับอ่าได้แล้วเนาะอ่าได้แล้วได้แล้ว ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ ถ้าเขาถามการจำแนกงบประมาณตามประเภทรายจ่ายออกเป็นกี่ลักษณะ สอง ลักษณะ งบกลางและรายจ่ายส่วนราชการและวิสาหกิจนะครับ ต้องจำงบกลางก่อนเนาะนะครับ มีวิธีจำทีละสามคำนะครับ นานเหลือเลื่อนเด็ดรับคงแทนรองทบ นานแปลว่าอะไร เงินเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญ งบกลางนะครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ เงินช่วยเหลือข้าราชการและลูกจ้าง งบที่สามครับ เงินเลื่อนขั้นเงินเงินเลื่อนขั้นเลื่อนอันดับเงินเดือนและเงินปรับวุฒิข้าราชการ งบที่สี่ครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินและต้อนรับประมุขต่างประเทศ นานเหลือเลื่อนเด็ดลับลับครับ งานเสด็จเออเงินราชการลับในการรักษาความมั่นคงของประเทศ นานเหลือเลื่อนเด็ดลับคงคงค่าใช้จ่ายในการเมืองการรักษาความมั่นคงของประเทศ แทนรองทบนะครับ แทนคืออะไรครับ ค่าทดแทนสำหรับผู้ได้รับอันตรายในการรักษาความมั่นคงของประเทศ รองคืออะไรครับ เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็น ทบคืออะไรครับ เงินสมทบโครงการเงินกู้และความช่วยเหลือจากต่างประเทศ อีกสักรอบนะครับ นานเหลือเลื่อนเด็ดรับคงแทนรองทบ เอาไปฝึกจำข้อใดไม่ใช่อย่างเงี้ยต่อไปรายจ่ายส่วนที่สองครับ รายจ่ายส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจมี ห้า ประเภทย่อยนะครับ ค่าที่หนึ่งเรียกว่างบบุคลากร